สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ พี่อ้อแฮนด์เมดจ้า วันนี้พี่อ้อก็มีลายลูกไม้น่ารักน่ารักอีกหนึ่งแบบนะ มาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านจ้ะ สำหรับลายนี้นะจ๊ะ เราก็ยังสามารถดัดแปลงนะ ให้เป็นสายสำหรับคาดศีรษะหรือว่าสายผูกข้อมือได้แบบนี้นะหรือจะดัดแปลงไปเป็นชิ้นงานอื่นๆ เช่น ริมแขนเสื้อ ชายกระโปรง หรือว่าชายเสื้อ ชายขากางเกง ได้หมดจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ถักในครั้งนี้นะจ๊ะ พี่อ้อใช้ Summer Soft นะจ๊ะ เบอร์ สิบแปด เป็น Acrylic ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข็มที่ใช้พี่อ้อก็ยังคงใช้เข็มเบอร์เล็กนะจ๊ะ ใช้ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลายนี้เป็นลายไม่ยากนะจ๊ะ เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะสามารถถักแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ หรือต่อยอดชิ้นงานอื่นๆได้นะ ลักษณะลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะก่อนอื่นพี่อ้อก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเข็มอาจจะหลุดบ่อยนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าพี่อ้อใช้เข็มเบอร์เล็กนะ อยากให้ลายออกมาละเอียดหน่อย จริงๆแล้วถ้าทุกท่านไม่สะดวกก็ใช้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ก็ได้ หรือใหญ่กว่านั้น หนึ่งจุดสองห้า ก็ได้ แล้วแต่นะจ๊ะ แต่คลิปที่ผ่านมาพี่อ้อก็จะใช้เข็มเบอร์เล็กหน่อย ก็ทดลองดูนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มถักชิ้นงานกันเลยนะ ในส่วนชิ้นงานที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านดูนะ พี่อ้อก็จะสาธิตประมาณสักกี่ลายดี เดี๋ยวขอวัดข้อมือก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเผื่อไว้น่าจะทำเป็นสายรัดข้อมือเลย ก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ แถว ใครจะถักให้ใหญ่ฝ่าเล็กฝ่าได้หมดนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆจ๋าลองปรับใช้กันดูนะ ลายนี้ก็ไม่ยาก อีกเช่นกัน พี่อ้อขึ้นโซ่เก้านะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วันนี้ใช้สีต้นแบบสาธิตเลยสีเหลือง เห็นไหมเอ่ย พอมองเห็นนะจ๊ะ แล้วก็พอหนึ่งคอนับมา หนึ่ง สอง สาม ลงที่หลักนี้นะ หลักที่สามเป็นหลักแรก แต่พอหนึ่งคอของพี่อ้อ พี่อ้อจะปลดหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ปลดสอง แบบนี้นะจ๊ะ หลักที่สอง พอหนึ่งคอของพี่อ้อก็ ปลดแบบนี้นะจ๊ะ แถวที่หนึ่งแล้วนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้เป็นโซ่หก แล้วเราก็พลิกกลับ พอพลิกกลับนะจ๊ะ เราก็พอหนึ่งคอลงไปที่โซ่หลักแรก ขอโทษจ้ะ หลักแรกเลยนะ หนึ่ง สอง สาม เราจะสังเกตว่าจะเห็นว่าจะมีห่วงอยู่แบบนี้นะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พลิกกลับนะจ๊ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมจ้า พอหนึ่งคอลงไป หนึ่งหลัก สอง สาม ก็จะได้ลักษณะนี้นะ แล้วก็โซ่หก สอง สาม สี่ ห้า หก พลิกกลับนะจ๊ะ แล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่ง สอง สาม พี่อ้อก็จะทำประมาณยี่สิบแถว เดี๋ยวทำได้ยี่สิบแถวแล้วเรามาทำแถวถัดไปกันนะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า พี่อ้อก็ถักมาได้ยี่สิบแถวแล้ว นะ สำหรับที่จะทำ หรือว่าจะปรับเป็นสายสำหรับผูกข้อมือนะจ๊ะ แล้วก็ลายที่พี่อ้อจะเริ่มทำตรงนี้นะ ก็จะเป็นลายนี้ ลายแรกตรงนี้นะ ตรงขึ้นต้น ตรงนี้จะทำด้วยพอหนึ่งคอนะจ๊ะ สามครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันขั้นด้วยโซ่สี่ แต่ตรงรอยเชื่อมตรงนี้จุดเชื่อมต่อระหว่างลายก็จะเป็นโซ่สองมาลงมือทำกันนะ พี่อ้อขึ้นโซ่มาสี่แล้วนะจ๊ะ เราก็พอหนึ่งคอลงในนี้นะ ไม่ปลดนะจ๊ะ หนึ่ง สอง ใช้นิ้วกลางกดไว้นะ สาม แล้วก็ปลดให้เหลือสอง แล้วก็หมดแบบนี้ ขั้นด้วยโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กีบที่สอง หนึ่ง สอง สาม ก็รวบพร้อมกันแบบนี้ กีบที่สาม โซ่สี่นะจ๊ะที่ขั้น หนึ่ง สอง สาม ปลดพร้อม รวบพร้อมกันแบบนี้ไม่ใช่ปลดพร้อมกัน รวบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ กีบที่สี่จ้า หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้โซ่สอง ตรงนี้ X ไม่ใช่ C นะจ๊ะ พี่อ้อพูดผิดขอโทษจ้ะพี่น้องจ๋า ตรงนี้เป็น X นะ แล้วก็โซ่สอง พอโซ่สองปุ๊บ ก็เริ่มทำตรงนี้เหมือนเดิม เราจะขึ้นแค่ตรงที่ขึ้นต้นเท่านั้นเองเป็นโซ่สี่ ระหว่างลายตรงนี้เป็นโซ่สอง แล้วก็ พอหนึ่งคอลงไปสามครั้ง สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม อีกหนึ่งกลีบจ้า สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง แล้วก็ มา X ลง ช่องนี้นะจ๊ะ แล้วก็โซ่สอง ลายจะออกมาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่อ้อทำให้ดูอีกหนึ่งลายนะ ตรงนี้ก็คือพอหนึ่งคอลงไป สามครั้งนะจ๊ะ ขั้นด้วยโซ่สี่ กลีบที่สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ กลีบที่สามจ้า หนึ่ง สอง สาม โซ่สี่ กลีบที่สี่นะ หนึ่ง สอง สาม พี่ๆน้องๆจ๋าถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็ย้อนกลับมาดูใหม่นะ บางครั้งพี่อ้ออาจจะถัก เร็วบ้างช้าบ้างก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ หนึ่ง สอง ก็แบบนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ถักวนมันจนถึงจุดที่เราขึ้นต้น ถักมาถึงตรงตรงมุมแล้วนะจ๊ะ ตรงมุมเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ เราจะทำแค่ สองกลีบนะจ๊ะ แบบนี้นะ ตรงนี้โซ่สอง แล้วพี่อ้อก็ลงไปในช่องนี้นะจ๊ะ แล้วก็โซ่สองมา พอหนึ่งคอลงไปสามครั้งรวบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สี่ โซ่สี่แล้วตรงนี้เราทำ X ลงไปสามครั้ง หนึ่ง สามหลักตรงนี้นะจ๊ะ สอง สาม แล้วก็โซ่สี่ เราก็เริ่ม ทำลายปกตินะ สี่กลีบในช่องเดียวกันนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม กลีบที่สองแล้วนะ ต่อไปโซ่สี่ ก็กลีบที่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สี่ กลีบที่สี่ ขอโทษจ้ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง ลงในห่วงถัดไปตรงนี้นะ แล้วก็โซ่สอง เพื่อทำลายถัดๆไปนะจ๊ะ ทำต่อกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พี่อ้อถักมาถึงมุม อีกฝั่งหนึ่งนะ เราก็จะทำแบบนี้นะจ๊ะ สองกลีบเหมือนกันนะ โซ่สองแล้วนะจ๊ะ เราก็ลงไปในช่องนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม เราทำแค่สองกลีบนะจ๊ะ แล้วก็โซ่สี่ พอโซ่สี่เราก็ X ลงตรงนี้นะจ๊ะ ขอโทษจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าจะง่วงแล้วพี่อ้อ ก็จะสลับกันแบบนี้นะ ลักษณะลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้จ้า ต่อแถวสุดท้ายนะจ๊ะ ตรงนี้เราทำ X ลงไปนะจ๊ะ สี่ครั้ง สอง สาม สี่นะจ๊ะ ตรงนี้ก็ สี่ x เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงกลางระหว่างสองกลีบนี้นะ เราจะทำ X สามครั้ง แล้วก็โซ่สาม C C ตรงสองห่วงตรงนี้นะจ๊ะ เป็นเม็ดๆแบบนี้นะ แล้วก็ X สาม ห่วงนี้ X สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงรอยเชื่อม หนึ่ง X แล้วก็ C นะจ๊ะ จุดที่เราเชื่อมลาย ลายที่หนึ่ง ลายที่สองตรงนี้นะ แล้วก็ หนึ่ง X สี่ X หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สาม สี่ตรงสองห่วงตรงนี้ แล้วก็สาม เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม ต่อด้วยสี่ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง เอ็กซ์ C ตรงจุดเชื่อมลายตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็หนึ่ง เอ็กซ์ เสร็จแล้วนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆจ๋า ชิ้นงานก็จะออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็จุดที่พี่อ้อพูดถึงนะ ก็คือตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้พอดีนะจ๊ะ คือพี่อ้อจะถักโซ่ไว้ประมาณหกโซ่นะจ๊ะ เผื่อว่าถ้าใครจะติดกระดุมตรงนี้ก็ได้เวลาเราทำสายแบบนี้นะ หรือใครจะถักโซ่ให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราถักเป็นสายสำหรับผูก เราก็สามารถใช้สายมาเกี่ยวกับห่วงตรงนี้ แล้วก็ห่วงตรงนี้นะจ๊ะ เกี่ยวด้วยกันได้ ไม่ว่าจะใช้เชือกที่เราถัก ขอโทษจ้ะ ใช้สายที่เราถักจากไหมเส้นนี้ไหมสีนี้นะจ๊ะ ไหมตัวชิ้นงานเลย หรือว่าใช้เขาเรียกอะไรยางยืดใช่ไหมที่สำหรับมัดผม มาผูกตรงนี้ ตรงนี้เข้าด้วยกัน ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะ วิธีการผูกหรือการเชื่อมตรงนี้ก็จะเหมือนกันกับชิ้นงานชิ้นชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะ ก็จะเหมือนกัน ชิ้นงานชิ้นใหญ่ตัวนี้พี่อ้อก็จะทำเผื่อไว้ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ เผื่อไว้นิดหนึ่ง ตรงนี้จ้ะ เผื่อไว้เหมือนกันนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่อ้อยังไม่ได้เก็บไปใหม่นะ อันนี้ไม่ไม่ซีเรียสนะ เรื่องปลายไหมก็ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจพี่อ้อมาโดยตลอดนะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรกนะจ๊ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็รบกวนนะจ๊ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ เวลาพี่อ้อมีคลิปใหม่ๆลงทุกคนก็จะได้เห็นพร้อมๆกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า